เปิดชื่อเล่นจริงๆของณิชา ณัฏฐณิชาที่หลายคนไม่เคยรู้ หลายคนคงคุ้นชินกับชื่อเล่นณิชาของนางเอกหน้าหวานมากความสามารถแห่งวิกสามอย่างณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวณิชที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแต่รู้หรือไม่ว่าณิชาไม่ใช่ชื่อเล่นที่แท้จริงของเธอ แต่มีชื่อเล่นสุดน่ารักที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับเซอร์ไพรส์เมื่อได้รู้แน่ๆ ณิชาเกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2539 ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรคนกลางในบรรดาพี่น้อง3คนเธอเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง ด้วยการชักชวน จากนักแสดงรุ่นพี่และมีผลงานการแสดงที่หลากหลาย ชื่อเล่นจริงๆของสาวน้อยคนนี้คือใบเฟิร์น ใช่แล้วใบเฟิร์นที่หลายคนอาจนึกถึงนักแสดงอีกคนหนึ่งไปก่อน แต่จริงๆแล้ว ณิชาเคยใช้ชื่อใบเฟิร์นมาตั้งแต่เด็กก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้ชื่อณิชา เมื่อเข้าสู่วงการบันเทิง เพื่อให้เรียกง่ายขึ้นและจดจำได้รวดเร็วมากขึ้นในสายตาผู้ชมและสื่อมวลชน นอกจากจะเรียกง่ายแล้ว ณิชายังเป็นชื่อที่มีความเชื่อมโยงกับชื่อจริงอย่างณัฏฐณิชา แม้จะเปลี่ยนชื่อในวงการแต่ความน่ารักสดใส และฝีมือการแสดงของเธอก็ยังคงครองใจแฟนๆแบบไม่เปลี่ยนแปลง รวมถึงข่าวคราวความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่ที่ทำให้ณิชาขึ้นแท่น นางเอกที่ถูกพูดถึงมากที่สุด อีกคนในช่วงที่ผ่านมา